เอาละวันนี้อยู่กับเกม Godzilla ที่แทบได้ว่าจะเก่ามากเก่าแบบของโคตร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 เก่าเลยอ่ะ แทบจะของโคตรเก่าเลย เกมนี้ถูกปิดตัวไปค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ เลยไม่รู้ว่าจะตายตอนนี้รู้ไหมว่าโหลดได้ที่ไหน ไม่บอกหรอก ต่อไปเรื่องกระโดดร่ม บอกไว้ก่อนการกระโดดร่มไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะ อาจจะแบบคิดว่าให้กดมันมีแบบปุ่มให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะ แต่คุณดูสิ่งนี้ มันโคตรยากเลยเล่นครั้งแรกไม่ผ่านกว่าจะผ่าน หัวไหม้หัวแทบไหม้เลย อันนี้มึงให้โดดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไง ไม่ได้ให้การโดดธรรมดาด้วยนะ ดูดิ ต้องเลื่อนหน้าจอไปนู่นนี่นั่นนี่ โอ้โห โคตร กูแทบจะกูเล่นครั้งแรก โอ้โห กูโคตร หัวกูโคตรไหม้เลย ไหม้จนกูจะเผาบ้านปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกไว้ก่อนเลยเกมนี้ ต้องเลื่อนสักอย่าง เกมนี้ยิง godzilla ไม่ได้เลยนะ ห่วย แต่ godzilla เวอร์ชันนี้เขาไม่พ่นลำแสงใส่เรานะ ใช่ ซึ่งมันแปลกมาก จริงๆ godzilla ปกติมันก็ต้องพ่นลำแสงใช่ไหมล่ะเช่นชัดแล้วก็พ่นเลยอ่ะอันนี้มันเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เอาละตอนนี้ก็มาถึงแล้ว โอ้โห godzilla ตัวเบิ่มเลย โอ้โห เอาละสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการโดดร่มนี่แหละ ใครไม่ผ่านนี่ก็คือหัวมึงไหม้เลยอะ คือหัวมึงไหม้เลย หัวมึงไหม้เลยนะ หัวคือมึงไหม้เลย หัวมึงนี่มึงไหม้เลย นี่แหละจุดที่เป็นรูไอ้ที่เหี้ยอะไรไม่รู้ มันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่เนี่ย โอ้โห หัวมึงจะไหม้เลยถ้ามึงเล่นครั้งแรกเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยกูเล่นมาโคตรเยอะเลย หัวกูแม่งแทบไหม้เลย โอเค ถึงแล้ว โอ้โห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 โอ้โจ โจโจโจ เอาละในที่สุดก็มาถึงตรงนี้พื้นสักทีเว้ย โอ้โหกระโดดสูงแม่งโคตรเยอะ กระโดดสูงกี่เมตรก็ไม่รู้นะ โอเค แต่ที่จริงคลิปนี้ว่าจะอัดตั้งแต่นานแล้วนะแต่ไม่ว่างอะขี้เกียจอัด ถ้าว่าทำไม นี่ผมไม่ เอาละต่อไป ตอนที่สองการช่วยเหลือตัวเอง การช่วยเหลือภาคพื้นดิน ใช่ ก็คือเราไม่ต้องช่วยเหลือคนนะทั้งตึกทั้งอะไรเนี้ยแม่งภารกิจ มีการหนี godzilla ด้วยนะ ใช่ ซึ่ง กูยิงมันไม่ได้ด้วย ไม่รู้มันหายตัวไปไหนนะ นานจังวะไอ้เหี้ย นานจังวะ โคตร เฮ้ย ทำไมมึงนานจังวะเนี่ย เออ ทำไมมึงนานจังวะ เน็ตกูดีปะเนี่ย อุตส่าห์กูใช้เน็ตบ้านนะเนี่ย อ้าว What the fuck เน็ตค้างไอ้เหี้ยแมน อ้าว ค้างไอ้เหี้ยแมน เน็ตค้างไอ้เหี้ย เมื่อไหร่มึงจะเข้าวะเนี่ย กูรอมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะเนี่ย โอเค ขอตัดภาพตอนเข้าเสร็จก่อน โอเค เข้าได้แล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย กว่าจะเข้าได้ โอ้ โคตรนานเลยเหี้ย เอาละ โอ้ย เฮ้ย แม่งโคตรสั่นสะเทือนเลย แล้วมึงล้มได้ไงเนี่ย รัศมีการถีบของ godzilla มันช่างไกลอะไรสักขนาดนี้ แต่เพื่อเคลื่อนที่ซ้ายขวา ตามทางนี้ดู เอาละมีกระโดดอยู่ เสียง อันนี้มันเสียง godzilla จริงๆปะเนี่ย เออ โอ้ เนี่ย เสียง มันเสียง godzilla จริงๆนะเนี่ย เออ แล้วดูเมืองโคตรพังพินาศเลย คนหายไปกี่คนปะเนี่ย โอเค ต้องมีทางขยับ ฮึบ โอเค เอาเออ ชิม โอ้ โดด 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 อึ๊บ จู้ โอ้ โอเค มาถึงแล้ว ตรงนี้แหละ ที่แบบ เออ แทบจะแบบ ใครใจร้อนนี่ก็คือนั้นเลย มึงหล่นเลยนะ แบบใครใจร้อนแบบ เออ อยากเห็น godzilla ตัวเป็นๆแล้วอะ เออ เนี่ย มึงต้องใจเย็นนะ เพราะว่าด่านนี้นี่ แบบอันนั้นเลยอะ มันกว้างนิดนึงอะ แต่ถ้ามึง แต่กูเคยแล้ว แม่งโคตร เออ คุณว่ากูแตก ไอ้นี่แหละ สิ่งที่กูแบบ กูผ่าน กูตายไปแค่รอบเดียวอะ เออ บอกไว้ก่อนเลย ถ้าใครแบบโคตรใจร้อนเลยอะ เออ คือมึงจะไม่ผ่านเลยอะ แบบมึงแบบ เออ อยากเห็น godzilla มันตัวเป็นๆแล้วอะ เออ อยากแบบพุ่งเข้าไปใส่เลยอะ พุ่งพุ่งพุ่งเลยอะ เออ ตรงนี้คือมึงแตกเลยนะ เออ อันนี้คือแตกเลย เอาละ ถอย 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 อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเข้าไปใกล้ๆมันจะเป็นอะไรวะ ยิงไม่เข้า เออ ระเบิดสักทีเว้ย โอเค จุดนี้ก็คือมึงห้ามลงน้ำเด็ดขาด เพราะว่าในพื้นมันมีกระแสไฟฟ้านะ เออ มึงห้ามลงน้ำเด็ดขาด ถ้ามึงลงนี่คือมึงแตก ใช่ มึงแตก คือ โอเคขึ้นไปแล้ว โอเคมาถึงแล้ว เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถกระเด็นมาจากไหนเนี่ย อะไรวะโอ้โหเหี้ยนี่ตีนมึงเหรอเนี่ย โอ้โหมันตัวอย่างใหญ่เลยเหี้ย ตัวแม่งมันจะใหญ่มันใหญ่นะ เอาละ เราไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ไม่หาเราแล้ว เอาละเราเดินไปตรงนั้นดีกว่า โอเค ก็ไปตรงนั้นใช่ไหม นั่นไงมันมาแล้วของจริงมาแล้ว ของจริงมาแล้ว วิ่งดิเฮ้ย ทำไมมึงไม่วิ่งวะ วิ่งดิเฮ้ย ให้วิ่งดิ เอาละ ครั้งนี้ของเราละเราห้ามหยุดวิ่งเด็ดขาดหยุดวิ่งคือมึงโดนเหยียบมึงโดนเหยียบขี้แตกกันเป็นเล็กแตกแน่นอน ไปไปไปมึงห้ามหยุดวิ่งเด็ดขาดต้องหลบสิ่งกีดขวางไว้นะอย่าคิดว่ามึงจะหนีรอดแบบไปตรงอย่างเดียวเลยอย่าคิดว่ามึงแบบ ไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะไอ้เหี้ยนี่มันตีนเยอะ อันนี้มันตีนพละกำลังแรงเว้ย ขี่ที่นี่รับรองเลยคือ บ้านเมืองเลยนี่พังทลายหมดเลยอ่ะ ใช่ขี่ทีนี่ ขี่ทีคือบ้านเมืองพังทลายเลย เราเอาแค่ยิงตรงนี้ มันถล่มลงมาเลยถึงจะขึ้นได้ไปง่าย โอเค โอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย โอเค โอเคมันน่าจะไม่มานะ เอาละ สีก้อนหินมันมาแต่ไหนวะเนี่ย โอ้ ยังไงเราต้องวางระเบิดใช่ไหม โอเค กูนึกว่ามันจะแบบเล่นครั้งแรกแบบ นึกว่าจะให้แบบรอจนกว่ามันจะระเบิดเลยอ่ะอันนี้ไม่ ให้ยิงเลยอ่ะ ต้องยิง แต่ลองเข้าไปใกล้ๆดูมันเป็นโอเค โอ้มาแล้วไอ้พวกคนเนี่ย มันติดได้ไงไม่รู้นะ godzilla มันคงกระทืบแล้วมั้งกระทืบแบบจะหินถล่มมาปัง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 เลยอ่ะ เอาละต้อง ใช้ปืนยิงพลุใช่ไหมวะเขาเอิ้นว่าอย่างนั้นเหรอ น่าจะเป็นปืนเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะปืนยิงพลุนะ น่าจะใช่แหละ แล้วไอ้เสื้อขาวๆเนี่ยมันระแวงเลยวะมันกลัวจะมี godzilla เหรอ godzilla มันหนีไปแล้วมันกลัวกูไงกูมีปืนอ่ะ โอเคละเฮลิคอปเตอร์จอดลงไปแล้ว กูนึกว่ามันจะรับกูไปนะแต่ที่ไหนได้ไม่เลย เอาละขึ้นไปเลย เดินอีบเดินไปดิ เยี่ยมนะไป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  มันไม่รับกูเลยนะ ภารกิจสำเร็จแล้ว โอเค เอาละกดเล่นเลย เอาละจุดนี่แหละที่กูแม่ง แทบจะเรียกว่าเกลียดที่สุดเลยอะเกลียดของโคตรเกลียดเกลียดเกลียดเลยอะ เอาละต้องยิงตรงนั้นใช่ไหม ก็ยิงไม่เข้าด้วยยิงไม่โดนด้วยนะกู เออพังสักทีเว้ย โอเคลงน้ำแบบสบายสบาย ไม่ต้องหายห่วงเลย เอาละตรงนั้นแหละที่ โอ้โหซอกหินซอกเหี้ยเลยวะเนี่ย แต่เรียกได้ว่าจานนั้นเลยนะโอเคปีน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 ขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป โอเคปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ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  เรื่อยๆโอ้ย ถ้าลงคลิปไปเนี่ยเสียงมันดังก็เบาเสียงดีนะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบปิดเสียงอยู่แล้วอ่ะเออ ไม่รู้ทำไมนะลงคลิปทีไรไม่เบาเสียงเลยมีแต่แบบ เสียงไรเบาเสียงไม่รู้กลัวเสียงจะดังด้วยเลยเออกูไม่ได้ยินเสียง เออเยี่ยมไหม แต่มึงจะเข้ากองไฟเข้ากองไฟนี่มึงกลายเป็นหมูปิ้งเลยนะ เออ โอเค ตรงนั้นนั่นแหละ สูงมากไอ้เหี้ยโอ้ โคตรสูงเลย อันนี้ใจเย็นใจเย็นโอเค เอาตะปัดตะยิงทีเลย เอาละ ใช้ปืนยิงพลุเลย ปิ้ว โอเคเฮลิคอปเตอร์มันจะมาหรือยังโอเคกว่าจะมาไอ้เหี้ย เฮลิคอปเตอร์มาแล้วโอ้เฮือโอ้เฮือ เอาละเฮลิคอปเตอร์ ไปขึ้นไปเลยพวกนี้ ก่อน godzilla มันจะมากันเออ ถ้ามึงไม่ไปมึงเละเป็นขี้แน่นอนโอเคมันมาแล้ว มันมาแล้วเด้อ นี่แหละมันมาแล้วโอ้โห โอ้ ไปแถวนั้นโอ้กูไปไม่ได้หรอกโอ้ กูคงน่าจะได้เป็นขี้ก่อนนี่แหละ กูไม่เป็นไรโอเค ต้องรีบหนีก่อนตึกนั้นมันจะถล่ม โอเคเอากูหนีอย่างเร็วได้ไงวะ โอเคไปแล้วไปเลยเด้อเดี๋ยวให้ดูหันหลังดู godzilla มันไปไหน เนี่ยไอ้ godzilla มันไปไหนวะ เออ godzilla มันไปไหนวะไม่เห็นเลย โอ้ย โอ้หลบหลบด้วยนะแล้วมึงไม่หลบนี่มึงแตก เอาละ อยู่ด้วยกันเออ หนีหนีไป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 นั่นไงเฮลิคอปเตอร์ ไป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  ต้องรีบไป โอเค godzilla มันมาเลยเด้อ ไป กูต้องรีบหนีโอเคกูขึ้นมาแล้ว โอ้จากดูหน้ามันชัดๆว่ะ โอ้ my โอ้ เออ แล้วมันเป็นพ่นลำแสงจริงๆนะ เออ แทนที่มันจะชาร์จพลังแล้วก็พ่นลำแสงไปเฮลิคอปเตอร์แตกร่วงเลยอ่ะ เออ โอเค จบ เอาละ เกมนี้ก็มีแค่นี้แหละ มีแค่สามด่านให้เราเล่น เออ จบ